อนุภาคนิวตรอนที่ไม่มีประจุไฟฟ้า มีมวลที่ใหญ่กว่ามวลของอนุภาคโปรตอนเล็กน้อย ส่วนอนุภาคนิวตริโนนั้น เป็นอนุภาคมูลฐานที่เป็นกลางทางไฟฟ้า และมีขนาดเล็กมากเมื่อเปรียบเทียบกับอนุภาคย่อยอื่นๆ อนุภาคนิวตริโนนั้น มันไม่มีประจุไฟฟ้า จึงไม่ถูกรบกวนโดยแรงแม่เหล็กไฟฟ้าที่จะกระทำต่อทุกๆอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า เนื่องจากมันเป็นเลปตอน ซึ่งเป็นอนุภาคมูลฐานชนิดหนึ่ง จึงไม่ได้รับผลกระทบของแรงนิวเคลียสอย่างเข้ม หรือ strong nuclear force ที่จะกระทำต่อทุกอนุภาคที่อยู่ภายในนิวเคลียสของทุกอะตอม แต่อนุภาคนิวตริโนนั้น ก็ยังคงได้รับผลกระทบของแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อน หรือ weak nuclear force และแรงโน้มถ่วง แต่ว่าแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนนั้น มีระยะปฏิสัมพันธ์ที่สั้นมาก ส่วนแรงโน้มถ่วงก็บางเบาและอ่อนแรงเป็นอย่างมากในสเกลที่เล็กระดับอนุภาค ดังนั้นอนุภาคนิวตริโนจึงสามารถเคลื่อนที่ผ่านสสารทั่วไปได้โดยไม่ถูกขวางกั้น นั่นจึงเป็นผลที่ว่าทำไมดาวนิวตรอนนั้นจึงเหลือแค่เพียงอนุภาคนิวตรอน